คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเรื่องเมื่อวานนี้เราเล่าไปนะคะที่จังหวัดแพร่ที่ว่ามีเหตุเสียชีวิตปริศนาระหว่างชายหญิงคู่หนึ่งนอนเสียชีวิตในบ้านฝ่ายชายเนี่ยน้ำลายฟูมปาก
ค่ะ
ฝ่ายหญิงเนี่ยถูกแทงพรุน15แผลอยู่ในสภาพเปลือยกายเสียชีวิตนะคะสรุปแล้วเหตุการณ์นี้มันคือรักสี่เศร้า
อืม
ต้องใช้คำว่าสี่เศร้าเลยนะคะผู้ตายผู้ชายเนี่ยนะคะชื่อว่านายปั่นแก้วงามป้ออายุ68ปีค่ะสภาพก็คือตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยเขายังไม่เสียชีวิตนะ
ค่ะ
นอนน้ำลายฟูมปากหายใจโรยรินอยู่ใกล้กันมีศพนางสาริกาปีกกรรมวัย42ปีนอนเปลือยกายจมกองเลือดตรวจสอบเบื้องต้นลำตัวเนี่ยถูกแทงพรุน15แผลเลยนะคะปลายเท้ามีมีดปอกผลไม้อยู่ด้วยแล้วก็มีผ้าขนหนูเนี่ยอยู่ใกล้ๆคนที่มาเจอศพทั้งสองศพคนแรก คือภรรยาของนายปั่นแก้วค่ะนางเนียงงามป้อนะคะอายุ66ปีเธอบอกว่า ป้ากับลุงปั่นแก้วเนี่ยนะเปิดร้านขายกับข้าวอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่9นะคะที่ตำบลป่าสักอำเภอวังชิ้นนี่แหละทุกเช้าเนี่ยป้ากับลุงก็จะช่วยกันทำกับข้าวขายแล้วก็จะนั่งกินข้าวเช้าด้วยกันอันนี้เป็นกิจวัตรประจำวันของสองสามีภรรยาคู่นี้พอกินข้าวเช้าเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
ลุงปั่นแก้วก็จะกลับมานอนที่บ้าน ถึงเวลากินข้าวเที่ยงก็จะมากินข้าวเที่ยงด้วยกันที่ร้านเป็นแบบนี้อยู่ทุกๆวันแต่วันเกิดเหตุ
อืม
ป้าบอกป้าก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมลุงแกไม่มากินข้าวกับป้าล่ะวันนี้ตอนเที่ยงรอสักพักหนึ่งไม่มาจริงๆแฮะตามกลับไปดูที่บ้านหน่อยปรากฏว่าไม่อยู่ที่บ้านที่อยู่ด้วยกันแต่ไปอยู่บ้านลูกสาวที่ปลูกอยู่ในรั้วเดียวกันค่ะแต่เธอเอะใจที่หนึ่งคือทำไมประตูบ้านมันล็อก
ค่ะ อืม
เอะใจที่สองคือไอ้ตรงช่องว่างระหว่างอิฐบล็อกเนี่ยเหมือนมีคนเอาผ้ามาปิดไว้มองอะไรข้างในไม่เห็นเลย แต่ได้ยินเสียงสามีอยู่คิดว่าคงเข้าไปนอนหลับมั้งน่าจะคิดว่าคงนอนกรนอยู่แต่เคาะเท่าไหร่ก็ไม่ตอบรับสุดท้ายป้าเนียงบอกป้าเลยต้องไปเรียกเพื่อนบ้านบอกช่วยงัดประตูเข้าไปให้หน่อยโอ้โหสภาพที่เห็นแทบช็อกค่ะสามีไม่ได้นอนกรนแต่นอนน้ำลายฟูมปากหายใจรวยรินอยู่ค่ะส่วนผู้หญิงอีกคนนึงเนี่ยถามว่ารู้จักไหมรู้จัก
ค่ะ
แต่งงมากว่าทำไมมานอนเปลือยกายเสียชีวิตอยู่ข้างๆสามีของตัวเอง ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเขามีความสัมพันธ์กันแบบไหน ทีมข่าวเราเนี่ยลงพื้นที่สำรวจจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะลักษณะเนี่ยมันเป็นบ้านปูนชั้นเดียวค่ะชาวบ้านเขาก็มาช่วยกันทำความสะอาดชำระล้างคราบเลือดต่างๆนานาไปแล้วนะคะเขาบอกว่าบ้านของนางสาริกากับลุงปั่นแก้วเนี่ยไม่ได้ห่างกันเลยห่างกัน50เมตรเดิน59ถึงค่ะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่9นะคะนายสงครามค่ะก็เลยให้ข้อมูลกับทีมข่าวเราบอกว่าพอมีคนมาแจ้งว่ามีคนเสียชีวิต2ศพอยู่ในบ้านหลังนี้เนี่ยก็รีบเดินทางมาดูตอนนั้นเนี่ยนายปั่นแก้วยังหายใจโรยรินยังไม่เสียชีวิตนะแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตก็ช่วยไม่ทันจริงๆเขาบอกที่น่าสังเกตคือว่า1ประตูบ้านทำไมล็อก2ไอ้ช่องว่างรูตามอิฐตามอะไรระหว่างบ้านอะไรอย่างเงี้ยทำไมมีคนเอาผ้ามาปิด3ก็คือว่าตรงร่างของนางสาริกาค่ะเหมือนมีผ้าขนหนูแบบคอยซับเลือดอยู่ด้วยเลยสันนิษฐานเบื้องต้นว่าสงสัยนายปั่นแก้วเนี่ยคงเป็นคนเอาผ้ามาปิดเองแล้วก็ล็อกประตูบ้านเองเพราะว่า
ค่ะ
ถามชาวบ้านมาแล้วทั้งลุงปั่นแก้วกับนางสาริกาเนี่ยเขาแอบคบหาเชิงชู้สาวกันมานานกว่า1 ปีแล้วค่ะ ชาวบ้านบอกเห็นบ่อยเลยสาริกาเนี่ยเดินเข้าออกบ้านในปั่นแก้วบ่อยมากตอนที่ภรรยาเนี่ยทำกับข้าวขายอยู่ที่ร้าน
ก็แอบเล่นกันมาเหมือนละเนาะตรงนั้นนะ
อ๋อ
ครับบ่ใช่ผัวเมียนะ
ครับ
บ่ใช่ผัวเมียกันแต่ว่า เป็นเพิ่นอาจกันเล่นมาเหมือนละ
เล่นกันลักเล่นกันมาเหมือนแล้ว
แต่เมียก็บ่สนใจละเพราะว่าเมียเป็นแกแล้วเนาะ
ครับ
ครับของป้า <coughs> ของป้าเนียงนะครับเพิ่นก็แก่ละเพิ่นก็บ่สนใจประมาณปีกว่าๆละ
ครับ อืม
ปีกว่าละ นะแต่ว่า เมียแกบ่ฮู้เพราะว่าอย่างเจ้าบ้าน อย่างผู้นำนี่มันจะฮู้หมดละเพิ่นเอาผ้าบังช่องลมหมดเลย
ช่องลมในบ้านนะฮะ
ช่องลมในบ้านผ้าบัง ช่องลมปุ๊บ แกก็ได้ยินสักกักกักในห้อง แล้ว บ่ตอบบ่ลุกแกก็ห้องชาวบ้านมาช่วยงัดประตู ไปเจอพอดี
คุยกับป้าเนียงค่ะภรรยาของลุงปั่นแก้วและคนแรกที่เจอศพของคนทั้งคู่นะคะป้าเนียงบอกว่าเมื่อวานป้าก็รู้สึกผิดสังเกตอ่ะเพราะว่า สามีไม่ยอมออกมากินข้าวเที่ยงที่ร้านตามปกติบ่าย 3ก็เลยตัดสินใจเอาแวะไปดูที่บ้านหน่อยซิว่าทำไมไม่มาก็เจอสภาพแบบที่เห็นนั้นแล้วเนี่ย สาริกาเนี่ยป้ารู้จักนะแต่ป้าไม่รู้ว่าเขาแอบคบกับสามีป้าสามีป้าก็ไม่เคยมีพิรุธอะไรให้จับได้เลยและอีกอย่างหนึ่งคือบ้านอยู่ใกล้กันอ่ะก็ไม่แปลกใจที่เขาจะสนิทกันไงป้าก็ไม่ได้คิดอะไรอีกอย่าง อยู่กันมานานป้าก็รู้นิสัยสามีแหละว่าเป็นคนเจ้าชู้ป้าก็ปลงๆแล้วเหมือนกันแต่ก็ไม่คิดว่าจะมาแอบคบกันขนาดนี้นานขนาดนี้ทีนี้คืนก่อนเกิดเหตุเนี่ยถามว่ามีลางบอกเหตุไหมมันก็มีแหละ ก่อนเข้านอนอยู่ๆลุงปั่นแก้วพูดกับป้าแบบนี้ พรุ่งนี้จะฆ่าตัวตายแล้วนะเตรียมรับเงินฌาปนกิจได้เลยแต่ถ้าไม่ตายจะหนีไปที่อื่น ป้าบอกป้าได้ยินป้าก็งงนะป้าก็พยายามเค้นถามว่าเอ้าทำไมพูดจาแบบนี้อ่ะทำไมจะฆ่าตัวตายทำไมมันเกิดอะไรกันขึ้นแต่ถามอะไรไปลุงปั่นแก้วก็ไม่ยอมตอบ จนกระทั่งเช้ามาก็พูดขึ้นมาอีกบอกเนี่ยจะตายวันนี้แหละ ป้าก็ยังไม่ได้คิดอะไรก็นึกว่าคงพูดไปตามประสาก็ไม่คิดว่าจะฆ่าตัวตายจริงๆ
แกจะตายวันเนี้ย แกบอกว่า ตอนบ่ายยายก็เข้าไป ดูว่าอัน เปิดประตูพอแกก็ นอนแถมมันยิงคนนั้นก็นอนเหี่ยวไปพุ่น ป่วยใจลั่นจ้อน
เราได้คุยกับนางสุภาพลูกสะใภ้ป้าเนียงนะคะบอกว่าก็รู้เรื่องแล้วล่ะเช้าวันนี้เธอนี่แหละที่เป็นคนเข้าไปทำความสะอาดบ้านหลังนั้นเองเธอก็พยายามมองดูในบ้านนะคือลักษณะการเสียชีวิตของลุงปั่นแก้วก็คือน้ำลายฟูมปากเบื้องต้นคิดว่าคงจะกินอะไรกินยาพิษกินน้ำยาน้ำเยอะอะไรเข้าไปหรือเปล่าเธอก็พยายามมองหาในบ้านก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากินอะไรเข้าไปอ่ะเพราะว่าในตัวบ้านที่เธอเจอเนี่ยมีแค่น้ำยาซักผ้าขาวกับปุ๋ยเคมีที่ไม่มีร่องรอยการเปิด ข้างศพนางสาริกามีผ้าขนหนูใช่ไหม ลักษณะเหมือนจะเอามาซับเลือดเนี่ยผืนนี้ค่ะเลยคิดว่าคนแทงก็คงจะเป็นลุงปั่นแก้วเองนั่นแหละแทงแล้วก็คงจะเหมือนมานึกเสียใจทีหลังก็เลยรีบเอาผ้ามาซับเลือดแต่แทงเข้าไป15แผลขนาดนั้นนะคะเธอก็เสียชีวิตนะคะลุงแกก็เลยตัดสินใจฆ่าตัวตายตามอะค่ะ
ผ้าขนหนูนะที่เขาปิดไอ้นั่นน่ะ ปิดเลือดอ่ะเขาซับเลือดไว้ผ้าขนหนูชุ่มไปหมดแล้วก็ผ้าห่มนะแม่เนาะ
เป็นใครซักไว้ฮะ
ค่ะ น่าจะเป็นพ่อเนาะ เราก็ดูว่าเพราะว่าตำรวจก็สั่งไว้ว่าถ้าเจออะไรที่ผิดสังเกตให้เก็บไว้มันไม่มีอ่ะ ซองยงซองยาไม่มีอ่ะพี่ดูแล้ว
แต่ดูจากบ้านแล้วร่องรอยการงัดแงะอะไรไม่มีเนาะ
ไม่มีจ้ะ
เราได้คุยกับป้าของนางสาริกาด้วยนะคะผู้เสียชีวิตอีกคนนึงอะค่ะคุณป้าก็คือป้าติ๊บนะคะป้าติ๊บบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยหลานสาวเนี่ยเคยมีครอบครัวนะอยู่ที่พังงาแต่สุดท้ายก็เลิกรากับสามีไปแล้วก็กลับมาอยู่บ้านได้2 ปีแล้วล่ะป้าไม่รู้เลยว่าสาริกาเนี่ยไปคบกับปั่นแก้วไม่รู้เลยจริงๆเพราะไม่เคยเห็นทั้งคู่อยู่ด้วยกันมาก่อนมารู้ก็ตอนที่พบศพคนทั้งคู่เนี่ยแหละ ตอนแรกเธอก็ไม่คิดนะว่าลุงปั่นแก้วเนี่ยจะมาคบหากับหลานสาวเธอแต่พอตำรวจเอารองเท้ามาให้ดู จำรองเท้าได้ทันทีเลยว่าอ้าวรองเท้าหลานสาวนี่นะ
เจ้าใส่ไปน่ะ บ่ฮู้ แล้วก็มันพี่สังเกตที่ว่ามันบ่มีหยังบ้านอีเตอน่ะ
ครับ
คำลงอ่ะบ่มีหยังบ้านเขาก็คิดว่าจะเป็นมันจ้า แต่เขอานี่ไปพอรองเท้ามันทำกรรมเนี่ย พอดีว่าเป็นของมันแต่บ่ฮู้มันจะมีอะไรอย่างกันบ่ฮู้เรื่องเลยเจ้า
ครับ บ้านเราจะอยู่ใกล้กันห้างเนาะแต่ว่าเขาก็บ่หันว่าเพิ่นไปหา
เจ้า เจ้าบ่หันเจ้า
อืม
ได้หันเปิ้น
ครับแล้วแต่ละวันนี่ปีกาเป็นมาอย่างพ้องกิจวัตรประจำวันเนี่ยครับ
เปิ้นก็อยู่บ้านบ่ได้เนี่ยนะธรรมดาเนี่ยนะเปิ้นบ่ได้ทำงานอย่างอ่ะ
ตำรวจบอกเท่าที่คุยกับทั้งญาติทั้งคนที่เห็นเหตุการณ์ชาวบ้านแถวนั้นก็สรุปได้ว่ามันก็คงเป็นประเด็นหึงหวงรักสี่เศร้าที่บอกว่าสี่เศร้าเป็นเพราะว่าลุงปั่นแก้วก็มีภรรยาอยู่แล้วคือป้าเนียงใช่ไหมและแกก็มาคบกับนางสาริกาสาเหตุปมเหตุที่ฆ่ากันได้ยินมาว่านางสาริกาเนี่ยไปมีคนรักใหม่
ค่ะ อืม
ก็เลยทะเลาะกันและสุดท้ายมันก็ลงเอยแบบนี้เบื้องต้นศพของทั้งสองคนเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลแพร่นะคะชันสูตรอยู่แล้วก็หาหลักฐานเพิ่มเติมด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะ